Weekly Ringside ชุดจุ๋มพาลุย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชัมค่ะมาแล้วค่ะ
บ ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดลพบุรีนะครับ อยู่ที่โรงเรียนพระนารายณ์เลย ซึ่งวันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่จุ๋ม
คุณผู้ชมคะลงพื้นที่มาจุดนี้เพื่อมาดูการปฏิรูปการศึกษาพลิกโฉมครูนะคะ
อืม
พลิกโฉมนักเรียน สร้างเด็กให้เป็นนวัตกร โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะคุณผู้ชมคะสิ่งดีๆนี้จะเป็นยังไงล่ะคะน้องซันต้าอยากรู้ใช่ไหมคะ
โอ้ ก็ต้องรีบไปดูสิครับ
โอ้โหเด็ดมากเด็ดตั้งแต่คุณครูเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะครูจะเป็นยังไงล่ะคะครูยังเด็ดขนาดนี้นักเรียนก็ต้องเด็ดใช่ไหมคะเออ
ใช่ครับ งั้นรีบไปดูดีกว่าครับ
ไปไป จ้าซันต้าจ๋าไปดีกว่าจ้า
ไปครับ
การเรียนการสอนแบบ Active Learning จะสามารถช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนในระดับต่างๆ ถูกพัฒนาได้อย่างตรงจุดมากขึ้น เพราะต้องยอมรับว่าสถานะทางเศรษฐกิจนี้มีปัญหาในแต่ละคนมาจากแต่ละครอบครัวที่แตกต่างกัน การปรับตัวในการเข้าเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการอ่านออกเขียนได้ ซึ่งมีผลต่อเนื่องมาจากชั้นเรียนประถมศึกษา ดังนั้นการเรียนแบบ Active Learning จะช่วยให้เด็กแสดงออกผ่านการทำกิจกรรมนวัตกรรม รวมถึงการเล่นเกมต่างๆ จะเสริมสร้างโอกาสให้เด็กเหล่านี้ยิ่งสนใจเรียนรู้มากขึ้น ก็จะส่งผลในระยะยาวให้เด็กที่มีคุณภาพได้
การเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับมีผลต่อการสนใจของผู้เรียนเป็นอย่างมากนะครับถ้าเกิดเด็กมีความสนใจอยากเรียนรู้เขาจะมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องคุณครูทำกิจกรรมนวัตกรรมการส่งเสริมด้านต่างๆเล่นเกมนะครับเกมร้องเพลงนะครับการเล่าเรื่องเด็กๆก็จะมีการเรียนรู้มากขึ้นและก็สนใจเรียนรู้มากยิ่งขึ้นครับส่งผลทั้งระยะสั้นระยะยาวครับ เราจะมีโรงเรียนคุณภาพสิบเอ็ดโรงเรียนครับประจำทุกอำเภอเลยใช่ครับทุกอำเภอเลยก็จะเป็นตัวต้นแบบนะครับต้นแบบให้กับโรงเรียนในในอำเภอนั้นๆนะครับในการที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
กระทรวงศึกษาธิการโดยสพท.และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจัดโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาสร้างต้นแบบในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอุทัยธานีลพบุรีและอ่างทองและจะขยายผลในอีกหลายพื้นที่ต่อไป สัปดาห์หน้าจุ๋มและน้องซันต้าจะพาไปที่ไหนเช็ดจอรอชมกันเลยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บจ้า
สนับสนุนโดยน้ำดื่มคุณภาพน้ำดื่มชื่นใจทุกสถานการณ์ต้องน้ำดื่มซาร่ามากกว่าคำว่าน้ำดื่ม
Thailand Weekly.